เจ้าว่ามันบ่เห็นมีบ่ดำมันกันนะ
บ่ตายหรอก
ยาก็อยู่
โอ้
โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วหนูหนูหนูดำดำ
ดำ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 พอแล้ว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 
โอ้
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอ้อีดำมันออกใส่ว่าหัน
ออก
สมพอมันมาวนเหรอแม่อีดำ
โอ้ ได้หนึ่งตัว ฝีมือดำ
ไปคนนี้
นั่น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 หยุดหยุดอีกแล้วนั่นนั่น
ดำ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 พอแล้วพอแล้ว โอ้สองตัวแล้ว
ตำน้ำ
เออเออใส่ละ
ทุกคน
ระวังเด้อระวังกัดเด้อ
ปลาอยู่นี่เดี๋ยว
ลุกเข้าไปแล้ว
เห็นปะ
เห็นบ่มันหัน
ทุกคน
มันออกมามันหัน
โอ้ตัวใหญ่อยู่น้ำน้ำมันพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอ้นี่
ที่โตอ้วนแต่ท้องป่องป่องเลย
ทุกคนเบิ่งนี่ครับ โอ้ตัวนี้ไหมครับยางไงครับยางเอฟเลย หนูฟุกครับหนูฟุกโอ้ ตัวที่สามครับได้ออมได้ออมได้ทั้งหมด สามตัวครับพอได้ออมอยู่ครับนี่ ครับวิถีชนบทบ้านเฮาพี่น้องหาอยู่หาอยากน้ำ หน้าน้ำถงน้ำทาจังสี่แหละครับนี่ได้สามตัวโอ้ตัวนี้แม่โอ้ตัวเมียให้ตัวเถิกนี่
ตัวแม่ตัวแม่
หนูแม่พะนะครับตัวนี้
ยืนยันได้ยืนยันได้
โอ้ เนี่ยเห็นหอดีบีมัน
ยืนยัน
โอ้ได้สามตัวเดี๋ยวมือเลี้ยงสีออมใส่ผักขมครับ
ตอนนี้เขากับมะขัวผักขมกับลุงโทนี่เนาะค่ะ เนี่ยใช่ล่ะผักขมตา
นี่ครับ
อันนี้เนาะนี่
ขัวหนูครับมื้อนี้ ขัวหนูแบบฟักละเอียดครับเนี่ย
ลำปางเขาโทรมาหา
เมนูเด็ดครับ นี่เขาเอิ้นว่า เฮ็ดกับเขาวเห็นน้อยกินอยู่หัวไร่ปลายนา บรรยากาศครับฝุ่นลงโทนี่ครับ กำลังใส่น้ำปานะอยู่ครับ สองขวดใหญ่ผ่านไปซื่อๆอยู่ นี่ครับวิธีเฮ็ดครับ ก่อนอื่นนี่คือเขาต้องขัวตัวนี้ครับนี่ ขัวหนูครับ ให้มันสุกก่อนครับ มันจึงค่อยบ่ข้าวครับ โดยการใส่หัวหอมไปน้ำครับ แก้ข้าวครับ นี่ครับเฮาขัวหนูนี่ จนว่าให้มันสุกพุ่นละครับ แล้วเขาก็ตามด้วยเครื่องครับ ที่เขาตำครับ ใส่ลงไปครับ น้ำแดง องตรงครับเนี่ยเนี่ยเบิ้งเนี่ย ใส่ผักครับ ตามด้วยผักกีตูครับ ผักชีลาว ผักบัวครับ ท้ายสุดสุดท้ายครับคือผักขมครับผักขมต้องใส่ที่ที่หลังครับถ้าใส่พร้อมมูมันสิขมโพดดิ ทิ้งไป การขัวหนูครับแบบฝักมุนๆครับทุกคนครับนี่ครับนี่ นี่เบิ้งครับ บุ้ย ขัวหนูครับ อยู่หัวไหล่ปลายหน้าครับเนี่ย ทุกท่านเบิ้งครับนี่ เบิ้งหน้าตาครับนี่
มันก็เป็นตาเสีย
อ่ะ เบิ้งกันนะ
ยกโป้แถมก้อย
เป็นไง
ยกโป้แถมก้อย
บ้ น้ำน้ำแดงองตรงครับเนี่ยนี่โอ้ย
คำว่ามุนีคันว่าเป็น
ซิมมัน ซิมมันกันนะนี่ แซ่บอีหลีบ่ได้ตีแถลงเว้าดิพี่น้อง สุดยอดของความแซ่บเลยครับเนี่ย
อยากให้เพิ่นมากิน้น้ำอยู่
บุ ย เฮ็ดจังได๋สิกินเบิดอะพี่น้องเนี่ย
ตักออกให้เขามันนะ
มากินข้าวครับที่นี่ข้าวกำลังฮ้อนๆอยู่นี่ครับนี่แม่ลำบวกกันหนึ่งไม้ไม้ครับมา
ตักให้เขากัน
พี่น้องกินข้าวด้วยกันครับ เบิ่งแล้วอย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ